นายวิชัยแฝงบุญ อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านกะเหลืองเพิ่นก็เป็นผู้มีความสามารถ ต่างๆนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในแหล่งโบราณคดีวัดบ้านกะเหลือง เพิ่นก็ไปบอกแนะนำ ทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ผู้ที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้รู้ได้ทราบ เพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งให้การ จัดพิธีต่างๆอย่างเช่นพิธีพราหมณ์ พิธีตั้งศาลพระภูมิตั้งศาลเจ้าที่ตั้งศาลตาศาลยาย พิธี พุทธาภิเษกบวงสรวงแล้วก็สู่ขวัญงานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่ เพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งเป็นผู้ที่พาไทบ้านไทเมืองเฮ็ดทำ สร้างขึ้นมา เป็นคนสำคัญของชุมชนบ้านกะเหลืองของเฮา ครับ